สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์อีกแล้วครับ จากที่เพื่อนๆหลายท่านในกลุ่ม Request นะฮะว่าอยากให้ผมทำเทคนิคมั่ว Pattern แต่เป็นแบบกราฟแท่งเทียน1นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจึงแนะนำคลิปนี้ครับทำกำไรในกราฟแท่งเทียน1นาที โดยเทคนิคมั่ว Pattern พร้อมแจกตารางการเดินเงินเป็นอย่างไร เราไปคุยกันเลยครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูการลงทุนโชว์นะครับ ผมขออนุญาตสรุปสูตรเทคนิคมั่ว Pattern ในกราฟแท่งเทียน1นาทีก่อนนะครับ ข้อ1นะครับให้เราตั้งค่ากราฟแท่งเทียนเป็นแบบ1นาทีนะฮะแทนกราฟเส้นนะฮะที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านะครับ ให้เราเปิดหน้าสินทรัพย์ที่ลงทุน2หน้าครับ เพื่อสำหรับลงทุนในกรณีที่ต้องเดินไม้ เพื่อจะได้ราคาเริ่มต้นของกราฟแท่งเทียนในแท่งถัดไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวไปลงทุนโชว์เพื่อจะเข้าใจนะครับ 3. เขียนโพยมั่ว Pattern นะฮะซึ่งเขียนมั่วเลยครับในโพยนะฮะ P เนี่ยเป็นตัวแทนของคำว่า put C เป็นตัวแทนของคำว่า call นะฮะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ 4. ลงทุนตามโพยนะฮะก็ไม่ต้องคิดเยอะครับไม่ต้องดูอินดี้ไม่ต้องดูกราฟก่อนหน้านะครับลงทุนตามโพยเลยนะฮะแล้วก็เดินไม้ตามตารางการเดินเงิน ซึ่งผมก็ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดและนำไปใช้ได้นะครับสุดท้ายอันนี้สำคัญมากครับเพื่อนครับอยากจะเปลี่ยนจากการพนันเป็นการลงทุนเนี่ยเพื่อนๆต้องตั้งเป้ากำไรได้แล้วหยุดนะฮะนี่คือความแตกต่างระหว่างนักพนันกับนักลงทุนนะครับและสำหรับเทคนิคมั่ว Pattern เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปที่หน้าแอป IQ Option กันเลยครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่แอป IQ Option เรียบร้อยแล้วนะครับจากเดิมนะครับที่ผมเคยแนะนำคลิปมั่ว Pattern นะฮะใน Binary Option เนี่ยเราใช้กราฟแบบกราฟเส้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูเวลาว่าก่อนหมดเวลากี่วิแล้วเราก็ลงทุนถูกไหมครับวันนี้เราจะประยุกต์ครับโดยการเปลี่ยนจากกราฟเส้นปกตินี้นะครับให้เป็นกราฟแท่งเทียนนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีเพื่อนชอบกันมากเลยนะครับ เราเปลี่ยนเป็นกราฟแท่งเทียนแล้วก็ปรับเป็น1นาทีนะครับเพื่อที่จะทำให้มันเป็นผลแบบชัดๆเลยว่าล่าสุดมันออกอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็ทายแบบเริ่มต้นที่กราฟราคาเริ่มต้นเลยนะฮะในแต่ละแท่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะฮะแนะนำตารางการเดินเงินเล็กน้อยนะครับซึ่งตอนนี้ครับเป็นดิจิตอลนะฮะอัตราการจ่ายคือ 0.87 นะครับซึ่งผมก็เซตตารางการเดินเงินไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือแทง1จ่าย 1.87 รวมทุนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะว่าเทคนิคมั่ว Pattern เนี่ยเราก็ประยุกต์กับกราฟแท่งเทียนได้เหมือนกันนะครับอ่ะขออนุญาตสุ่มมั่วๆเลยครับอ่ะ put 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 ตรงนี้นะฮะที่เหลือเป็น call นะครับ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะเล่นประมาณสัก3เกมแล้วกันนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ผมก็จะมาแนะนำวิธีการว่าทำยังไงให้เริ่มต้นที่ กราฟแท่งแรกเลยนะฮะในราคาแรกเลยนะครับทำยังไงครับทำอย่างนี้ครับเพื่อนครับ เราจัดเป็น2หน้าครับอย่างนี้นะครับแล้วก็เลือกสินทรัพย์เดียวกันนะครับ เอาเป็น GBP JPY นี่แหละนะครับง่ายๆนะครับ แล้วผมก็เลือกดิจิตอลนะฮะนี่นะ GBP JPY นะครับนี่นะฮะอันนี้ก็คือไม้1นะฮะไม้2สลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยนะครับง่ายๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นลงทุนกันเลยดีกว่าครับอย่าลืมนะฮะดูค่าเรียบร้อยก่อนนะฮะ1 minute เรียบร้อยนะครับโอเคตามนี้เบ๊ะนะครับอ่ะเตรียมตัวฮะเดี๋ยวไม้1ลงตรงนี้นะครับ ผมทายว่าเป็น put นะฮะในไม้1นะเพื่อนครับ ทำสีเป็นสีดำเดียวก่อนนะฮะ ไม้1เป็น put นะครับ ดังนั้นเตรียมลง put เลยครับ จะทายทั้งหมด3เกมนะฮะลองดูว่าทำยังไงนะครับ ง่ายๆครับแค่นี้เองนะครับ เริ่ม put ในไม้1นะครับตรงนี้นะรอเวลา30วิเริ่มต้นที่ราคาเริ่มต้นของแท่งต่อไปเลยนะครับนี่นะครับตรงนี้ปุ๊บเลยนะครับเห็นไหมตรงนี้ฮะผมทาย put ไปนะครับไม่ต้องดูก่อนหน้าเลยครับดูโพยที่สุ่มไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมทาย put ในไม้1นะฮะถ้าผิดเราก็ไปไม้2ที่ call นะครับ call ที่2ดอลนะฮะผมก็เซตตรงนี้ไว้2ดอลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ง่ายๆเลยครับเพื่อนครับนะฮะถ้าเกิดได้กำไรก็จบเลยนะฮะ สำหรับรอบแรกนะฮะแล้วเดี๋ยวผมก็จะใช้สินทรัพย์เดิมเลยฮะ แล้วก็เล่นทั้งหมด3เกมเลยง่ายๆอย่างเงี้ยครับนะครับ ก็เทคนิคมั่ว Pattern เนี่ยก็ทำกำไรได้ทุก สถานะของตลาดเลยนะไม่จะเป็น OTC นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดปกติได้หมดเลยครับ เพราะว่าเราไม่สนใจเทรนด์ใดทั้งสิ้นไม่สนใจอินดี้เลยครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ฮะเรารอเตรียมตัวฮะไม้2รอไว้นะครับแต่ดูจากรูปทรงแล้วน่าจะกำไรแล้วแหละนะฮะตานี้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะกำไรหรือเปล่านะฮะถ้ากำไรก็จบเลยนะฮะสำหรับ รอบแรกนะฮะไม้หนึ่งของเรานะครับจบแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับทำกำไรแล้วนะครับ อ่ะก็กลับไปที่ไม้หนึ่งใหม่นะครับแล้วก็ไปดูเหมือนเดิมครับ ทำกำไรก่อนนะครับแค่นี้เองครับแค่เพื่อนสุ่มเป็นนะฮะแล้วก็ทำตารางการดึงให้เป็นก็พอละนะครับแค่นี้เลยนะฮะอย่าลืมตั้งค่าเป็น1 minute ด้วยนะ คราวนี้ไม่ต้องเป็นกราฟเส้นละนะครับเป็นแบบแท่งเทียนเอาเลยง่ายๆนะครับอ่ะ pattern 2ครับลงที่ call นะฮะในไม้1นะครับ รอ30วิก่อนหมดเวลาครับก็ทาย call ไปนะครับแค่นี้เองนะครับ อ่ะรอไปก่อนฮะ ค่อยๆลงทุนไปฮะไม่ต้องรีบร้อนนะครับ รอให้เป็น30วิก่อนหมดเวลาเราก็จะเริ่มต้นที่ไม้1นะฮะสำหรับ pattern 2ของเรานะครับง่ายๆอย่างนี้เลยครับเทคนิคเรานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะฮะสำหรับมั่ว Pattern นะครับ ก็นอกเหนือจากการใช้เส้นกราฟแล้วเนี่ยใช้แท่งเทียนก็ได้นะครับอย่างนี้เลยนะฮะเตรียมตัวครับก่อนหมดเวลาครับ 3 2 3 1 จึกนะฮะ call นะฮะ ทาย call ไปนะฮะเริ่มต้นที่ตรงนี้เลยนะฮะใกล้เคียงโอเคใช้ได้อยู่นะครับ เล่น call นะฮะในไม้หนึ่งนะครับเพื่อนน่าจะจำได้เมื่อสักครู่นี้ผมสุ่มมั่วๆนะครับ ไม่ต้องดูอินดี้ครับดูแค่ว่าตารางการเดินเงินคำนวณที่ถูกต้องก็พอนะครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ดาวน์โหลดตารางการเดินเงินให้เพื่อนๆด้วยนะครับ จะได้ไปใช้กันนะครับก็อย่าลืมปรับค่าตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดมันเท่าไหร่ก็ปรับเอานะฮะแล้วก็ใส่ตัวเลขตามนี้นะครับ โอเคนะฮะลุ้นก่อนนะว่าเป็นยังไงครับ คิดว่าเพื่อนน่าจะใช้ตารางการเดินเงินเป็นนะครับ ก็ตาม step นะฮะ step 1ใส่ตรงนี้ step 2วางแผนตามนี้กรอกตรงนี้เอานะครับ ผมขอไม่สอนแล้วกันนะฮะคิดว่าเพื่อนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ เตรียมไม้2ไว้ครับน่าจะเสียนะฮะ ไม้2ลงที่ put นะครับเพื่อนครับ ไม้2เราจะลง put นะครับใน2ดอลนะตรงนี้นะครับ เนี่ยรอตรงนี้ครับ ดูซิหมดเวลาเปล่าครับนี่ก็ใกล้เคียงนะ เตรียมตัวครับนี่ไม้2ลง put ครับ เนี่ยผมลง put ไปแล้วนะครับนี่นะราคาดีด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะแล้วเราก็เซตไม้3รอไว้ตรงนี้ครับ ไม้3เท่าไหร่วะนะฮะไม้3 5ดอลนะครับ เซต5ดอลไว้ก่อนนะฮะล่วงหน้านะครับแค่นี้เองนะครับ ลุ้นตรงนี้ก่อนนะลุ้นฝั่งนี้ก่อนนะครับ put นะฮะในไม้2นะครับ แค่นี้เองครับหลักความน่าจะเป็นจะทำงานนะครับเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนมี6ไม้ อย่างตัวอย่างผมเนี่ยนะฮะ6ไม้เนี่ยเพื่อนๆก็จะมีโอกาสชนะถึง 98.44 นะฮะถ้า8ไม้ 99.61 เลยนะครับ อย่าลองดูครับโอ้โหนะฮะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก23วินะครับ แล้วก็เซตรอฝั่งนี้ไว้ครับถ้าผิดเราไปไม้3คือ put เหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยฮะง่ายๆครับไม่ต้องสลับหน้าไปสลับหน้ามาฮะเปิดไป2หน้าจบเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเสียนะฮะดูก่อนนะฮะเสียหรือเปล่าครับ เสียหรือเปล่านะฮะ ดูตรงนี้ก่อนนะฮะถ้าเสียก็ลงไม้3เลยฮะ กำไรครับกำไรก็ไม่ต้องลงครับ เรียบร้อยกำไรนะครับสำหรับไม้2ของเรานะครับ ไปตาสุดท้ายครับเพื่อนครับแค่นี้เองนะน่าจะเข้าใจนะครับ กลับไปที่ไม้1ใหม่ครับย้อนกลับไปเลยฮะไม้1ใหม่แค่นี้เองนะฮะ รอเหมือนเดิมครับไม่ต้องรีบร้อนฮะรอแท่งใหม่นะครับ ตามนี้ครับ pattern 3ลงที่ put นะครับ เตรียมตัวฮะ put นะครับ แค่นี้เลยครับง่ายๆโง่ๆฮะสูตรของเราฮะมั่ว pattern นะครับ แต่ก็ผมชอบที่สุดละสูตรนี้นะฮะไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะ ทำโพยของเราเองฮะลงทุนเองนักเลงพอครับ ซึ่งตลาดตรงนี้เป็นตลาดค่ากลางนะฮะหมายความว่ามันเป็นกระดานเทรดทั่วโลกนะฮะที่เหมือนกันนะฮะราคาเดียวกันนะ ผมเทียบกับ MT5 เรียบร้อยแล้วเพื่อนน่าจะเห็นภาพอยู่นะครับเตรียมตัวฮะลงอะไรวะนะฮะลืมนะฮะลง put ครับ ลง put นะฮะ3 3 3 2 3 1 put ไปเลยนะฮะโอ้โหนะฮะพลาดครับมันลงไปไกลเลยฮะ ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนครับช่วยไม่ได้นะฮะเราลง30วิมันก็จะพลาดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าผิดก็ไปไม้2เหมือนเดิมนะฮะไม้2ก็รอไว้ละนะครับ ผิดอีกไม้3ก็ย้อนกลับไปตรงนี้นะฮะผิดอีกไม้4ไปทางนี้ผิดอีกไม้5ไปทางนี้นะครับ จนทั้ง6ไม้นะครับ นะซึ่งดูจากรูปเกมแล้วนะครับน่านะฮะดูแล้วสวยๆครับเพื่อนครับสวยๆนะฮะ สวยไหมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่ะโอเคนะฮะเปิด สินทรัพย์ฝั่งนี้รอไว้ก่อนไม้2นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพื่อนครับ แค่นี้เองนะครับคิดว่าเพื่อนได้เข้าใจสูตรอยู่นะฮะ นะครับถ้าเกิดถูกไม้หนึ่งอีกเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตล่ออีกสัก pattern ละกันนะฮะให้เพื่อนได้เห็นแนวทางอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวสุ่มสดๆให้เพื่อนดูเลยนะฮะไม่ต้องดูอินดี้ไม่ต้องดูกราฟก่อนหน้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่ใช้หลักความน่าจะเป็นเท่านั้นเองครับเรียบร้อยครับกำไรอีกแล้วนะฮะโอเคนะครับอ่ะ ขอสุ่มมั่วๆอีกเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ call แล้วกันนะ call สลับไปเลยเนี่ยง่ายๆฮะแล้วก็ put ตรงนี้ฮะ ลงแค่นี้เลยครับนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยทุกแนวทางเนี่ยขอทำกำไรได้ก็โอเคละนะครับ อ่ะผมลงที่ call นะฮะในไม้หนึ่งนะครับ pattern สุดท้ายนะครับแถมให้นะครับ call ไม้หนึ่งนะฮะรอเวลาก่อนนะครับ ลุ้นไปครับ อ่ะอย่ารอตานี้นะครับเพื่อนครับ คิดว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนจะเข้าใจนะฮะนอกเหนือจากกราฟเส้นนะฮะเอาเป็นกราฟแท่งเทียนนี่แหละนะครับ คือเดี๋ยวนี้คนชอบเล่นกราฟแท่งเทียนมากกว่ากราฟเส้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ คือต้านกระแสไม่ไหวครับเพื่อนสนใจบอกขอกราฟแท่งเทียนได้ไหมได้เลยจัดให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวครับสำหรับไม้หนึ่งฮะลงที่ call นะครับ ไม่รู้ว่าจะถูกไม้แรกเลยหรือเปล่านะครับก็แล้วแต่ครับไม่ต้องสนใจใดทั้งสิ้นครับไป call ครับปึ๊บนะฮะอ่ะ call แล้วนะครับเพื่อนครับ นี่นะฮะโอ้โหนะครับ โอ้โหนะฮะล่วงมาถึงข้างล่างเลยครับเพื่อนครับ โอ้โหนะฮะก็ไม่เป็นไรครับช่างมันครับเราก็ลุ้นไปครับ call ไม้หนึ่งนะฮะถ้าผิดไป put ไม้สองนะครับ put ก็ลองฝั่งนี้นะครับ อ่ะขึ้นมาลูกขึ้นมานะครับจะได้จบเลยนะครับ มี6ไม้เหลือๆนะครับเหลือๆเลย6ไม้นะครับ 98.44 นะครับ ลองดูครับว่าเป็นยังไงครับ ตอนนี้มีกระแสต้านอยู่นะฮะไม่ put ก็ call ไม่ put ก็ call นะฮะ ก็โอกาส 50-50 เพื่อนนะครับคิดง่ายๆนะครับ เตรียมไม้2รอไว้นะครับ ไม้2ผมลงอะไรฮะลง put นะฮะ รอไม้2นี้แล้วกันนะครับ รอดัก put นะครับ จะเริ่มต้นที่ราคาเป๊ะๆนะครับน่าจะต้องลง put ไม้2ครับเพื่อนครับ3 2 1จึกนะลง put ไม้2ครับเพื่อนครับ ผม set put ไว้แล้วนะครับไม้2นะครับ แล้วก็เตรียมไม้3ไว้ฝั่งนี้ครับ5ดอลนะฮะจำได้อยู่นะ5ดอลนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม้3ลง call นะฮะ <coughs> เดี๋ยวลองดูว่าจะทำกำไรหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะฮะมันเป็นเทรนด์มังกรนะฮะเราลงปิงปองก็ได้กำไรอยู่แล้วนะฮะนะครับใครที่เล่นเกมไพ่น่าจะรู้นะมังกรปิงปองคืออะไรนะครับ ขอย่างไว้นะฮะ เข้าใจกันเองนะฮะสำหรับกลุ่มของเรานะครับอย่าลองดูครับว่าเป็นยังไงครับเพื่อนครับสำหรับ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ มีความสุขฮะลงทุนที่กำไรก็มีความสุขครับถึงแม้ว่าจะเป็นพอร์ตที่กันมาเพื่อลงทุนโชว์เท่านั้นนะครับ พอร์ตจริงก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับเอาไว้แบบลงทุนจริงนะครับ อย่าลองดูครับว่าจะกำไรหรือเปล่านะฮะสำหรับรอบสุดท้ายของเรานะครับ ถ้าผิดก็เตรียมไม้5รอไว้นะครับซึ่งไม้5เนี่ยผมลงที่ ไม้3ลงที่คอนะครับ แต่ตานี้น่าจะยาวๆครับเพื่อนครับจบแล้วนะฮะเรียบร้อยครับกำไรนะครับ แค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เล่นผ่าน PC แนะนำอย่างนี้ครับ เปิด2หน้านะครับ นะฮะแล้วก็สลับไปสลับมานะครับ จะได้ไม่พลาดนะฮะลงเริ่มต้นจุดเริ่มต้นเลยนะฮะฝั่งนี้เสียก็ไปไม้ต่อไปนะฮะฝั่งนี้เสียก็ย้ายกลับมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือแนวทางนะฮะสอนทุกอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตารางการเดินเงินนะฮะวิธีการลงทุนตั้งค่าเรียบร้อยรวมถึงการเปิด2สินทรัพย์เพื่อที่จะเริ่มต้นที่ราคาจุดเริ่มต้นของกราฟนะครับมีคำถามอะไรก็สอบถามได้ที่ LINE @nntd014 นะครับเดี๋ยวเราไปที่หน้าสรุปสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนิรนามเทรดเดอร์ด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปลิงก์สำหรับเปิดพอร์ตลงทุนกับโบรกเกอร์ IQ Option อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เรียบร้อยเพื่อนคนไหนสนใจทำกำไรจาก Binary Option ก็สามารถคลิกลิงก์เพื่อเปิดพอร์ตได้เลยนะครับสอบถามแนวทางการลงทุนหรือขอเข้ากลุ่มติดต่อ LINE @nntd014 นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มใดๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนนะฮะทำกำไรเยอะๆจากเทคนิคมั่ว Pattern ในกราฟแท่งเทียน1นาทีของแอป IQ Option นะครับแล้วเราพบกันในคลิปครั้งต่อไปครับเพื่อนครับสวัสดีครับ